สวัสดีค่ะ เจอกับนันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแปลข้อสอบใบขับขี่เยอรมันไทยเนาะ เราไปดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามเขาถามว่า นะคะ Wozu sind Sie verpflichtet, wenn Sie an einem Verkehrsunfall beteiligt sind? Ich muss จุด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 แปลนะคะ แปลคำถามเนาะ คำถามเขาถามว่า กับสิ่งไหนเป็นการบังคับอะ ถ้าคุณ ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ อุบัติเหตุนะคะ ถ้าคุณมีส่วนร่วมนะ อยู่ในที่มันเกิดอุบัติเหตุ นะ คุณจะต้องเนี่ย ich muss นี่คือฉันจะต้องจุดจุดจุดเขาก็ให้เราไปเติมเอาเองนะคะ คือคำถามเขาถามว่าเนาะเราจะ แบบว่า เราจะต้อง อะไรคือสิ่งบังคับที่เราจะต้องทำอะถ้าเรามีส่วนร่วมในการเกิดอุบัติเหตุบนถนนนะคะ อ้าวแล้วเขาทีนี้เขาบอกว่า ich muss เนี่ยคือฉัน จะต้องจุดจุดจุด ไปดูคำตอบนะคะ A Die Unfallstelle absichern. Die Antwort A ist richtig. ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่า ich muss die Unfallstelle absichern นี่ก็คือว่าฉันจะต้องแบบว่า จุดเกิดเหตุน่ะ จุดเกิดเหตุทำให้มันมีความปลอดภัยน่ะ เนาะทำให้แบบว่ามีความปลอดภัยที่จุดเกิดเหตุน่ะ คือว่าเราจะต้องทำแบบว่าถ้าเราอยู่บนท้องถนนที่แบบว่าเรามีส่วนร่วมในการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าอย่างเช่นเราขับรถไปชนท้ายคนอื่นเขาอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถข้างหลังรู้ว่าเนี่ยนะรถเรามันมีอุบัติเหตุหรือว่ามีสิ่งขัดข้องอยู่ เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็ ถ้ามันอยู่ในถนนไอ ทางด่วนหรือว่าถนนนอกเมืองเนี่ยเราจะต้องเอา Warndreieck มาตั้ง Warndreieck คือมันเป็นสามเหลี่ยมนะรถที่เยอรมันทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมีรถทุกคันนะต้องมี Warndreieck แล้วก็ Warnweste แล้วก็ Rettungsbox เหมือนกับ กล่องปฐมพยาบาล นะคะแล้วก็ไอ กรอบสามเหลี่ยมที่เอามาตั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุเราจะมาตั้งห่างรถเราไปประมาณ100 เมตรอะไรประมาณนี้ นะแล้วแต่สถานการณ์เนาะว่าจะตั้งห่างขนาดไหนแล้วก็ Warnweste Warnweste นี่คือเสื้อที่เราจะมาสวมใส่มันเป็นเสื้อสีสีนะมันจะมีเสื้อสีอยู่มันจะมี สีส้มหรือสีเขียวนี่แหละจำไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ได้ว่าเป็นแต่ว่าเราต้องใส่เสื้อสีนั้นเพราะว่า ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุนอกเมืองหรือว่าเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนนี่เราต้องใส่เสื้อเพราะว่าคนจะได้รู้ไงว่า ว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุแล้ว นะคะแล้วเวลาที่ โดยเฉพาะเราอยู่ในบนทางด่วนเนี่ย หรือว่าอยู่ถนนนอกเมืองเนี่ยถ้าเราแบบว่าเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ แล้วก็เอา Warndreieck มาตั้งแล้วทีนี้ให้เราใส่เสื้อ Warnweste เนี่ยเสื้อที่มันเป็นสีๆเนี่ย แล้วไม่ให้นั่งอยู่ในรถนะ ให้ไปออกไปยืนอยู่ข้างนอกอะตรงริมถนนน่ะข้างนอกอะ เนาะ เพราะว่า เกิดสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องรู้ว่าต้องทำยังไงเนาะโดยเฉพาะบนทางด่วนเนี่ย นะ แล้วก็ ข้อ B นี่ข้อ A นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือว่าต้องแบบว่า เหมือนกับว่า ทำจุดที่เกิดเหตุอะตรงทำจุดที่เกิดเหตุให้มันปลอดภัยขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อไม่ให้รถข้างหลังมาชนท้ายเราต่ออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตั้งบอกจุดนะตั้งจุดตั้งไอเอาสามเหลี่ยมเอาแผ่เอาป้ายสามเหลี่ยมอะที่อยู่ในรถเราอะ มันจะเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะมาตั้งไว้ให้คนรู้ว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย เนาะไปดูต่อค่ะ B Anhalten und mich über Unfallfolgen vergewissern. Die Antwort B ist richtig นะคะข้อ B ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่า ich muss เนี่ยนะต้องถาม ich muss anhalten und mich über Unfallfolgen vergewissern นี่ก็คือว่าฉันจะต้องหยุดรถ ข้อ B นะถูกเป็นคำตอบที่ถูกเหมือนกันเนาะเขาบอกว่าฉันจะต้องหยุดรถ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ แล้วก็ตรวจสอบดูให้แน่ใจเนาะ ข้อเนี้ย ก็ต้องหยุดรถ หนีไม่ได้นะที่เนี้ยชนแล้วหนีไม่ได้นะโทษหนักนะคะ ชนแล้วถ้าเราไปชนท้ายเขาหรือว่าเราอยู่ในร่วมเหตุการณ์อะไปเฉียวเขานิดหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ต้อง ทำตามกฎ โทรแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินโทรแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยหรือ ขนาดแม้กับว่าเราไม่ได้ไปร่วมชนกับเขาแต่ว่ารถข้างหน้าชนกัน เราเห็นเหตุการณ์เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรไหมเงี้ยเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็ต้อง หยุดรถแล้วเปิดไฟฉุกเฉินนะหยุดรถเรานะแล้วเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็เข้าไปดูว่า ไม่ต้องเข้าไปในรถหรอกแต่ ไปดูใกล้ๆว่า มีใครเป็นอะไรไหมแล้วก็โทรแจ้งตำรวจหรือโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินเราต้องทำนะเพราะว่า เราจะไปละเลยไม่ช่วยคนไม่ได้ เนาะเราก็ต้องช่วย เพราะว่ามันเป็น กฎของเขาอะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคนแรกเลยนะเราก็ต้องไปดูแล้วโทรแจ้งตำรวจว่าอะไรยังไง อ้าว ไปดูคำตอบต่อไปนะคะ C Hilfe leisten เดี๋ยวนะเอาใหม่ นอกมา C Ich muss Hilfe leisten sollte es Verletzte geben Die Antwort C ist richtig คำตอบข้อ C ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อนี้ถูกทั้ง3ข้อเลยเนาะ เขาบอกว่า ฉันจะต้อง แบบว่าให้การช่วยเหลือ เนาะให้การช่วยเหลือ คือแบบว่าโทรแจ้งตำรวจนะโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็Verletzte geben เนี่ย Verletzte นี่คือ การบาดเจ็บ geben นี่คือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การบาดเจ็บน่ะโทรแจ้งตำรวจแล้วแจ้งเขาว่ามีใครบาดเจ็บบ้างมีใครได้รับบาดเจ็บบ้างมีบาดเจ็บกี่คน มีเด็กกี่คนคนแก่กี่คนผู้ใหญ่กี่คนอะไรเงี้ยก็แจ้งเขาเนาะเพราะว่า เขาจะได้รู้ไงว่า เกิดการบาดเจ็บกี่คนเนาะคือเราแจ้งเขาเบื้องต้นไปแล้วก็ ถ้าบนทางด่วนนะคะบนทางด่วนมันจะมี Notrufsäule คือมันจะมีตู้โทรศัพท์อะ ที่อยู่ข้างๆทางด่วนอะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ให้เราเดินไปหาตรงนั้นอะไปหาตรงตู้โทรศัพท์ที่มันตั้งอยู่ แล้วเราก็กดโทรไปเลยเราไม่ถ้ากดโทรตรงนั้นน่ะกดโทรที่ Notrufsäule เนี่ยมันจะเป็นแจ้งสัญญาณอัตโนมัติเลยแจ้งสัญญาณว่าเราอยู่จุดไหนคนที่โทรน่ะอยู่จุดไหนเขาจะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยคนที่โทรอยู่ทางด่วนหมายเลขเท่าที่เท่านี้เท่านี้หลักกิโลเมตรที่เท่านี้เท่านี้ นั่นนะคะก็คือว่า ถ้าใช้ ไอตัวโทรศัพท์ฉุกเฉินที่มันตั้งอยู่ติดตั้งอยู่ข้างๆทางด่วน เราก็จะง่ายกว่า กับการแจ้งตำรวจโทรหรือโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉิน แต่ว่าถ้าเป็นที่ Landstraße เนี่ย ถนนนอกเมือง บางทีมันก็จะไม่มีนะคะเราต้องใช้โทรศัพท์ของเราโทรทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ถนนสายไหน ทีนี้เราก็ต้องแจ้งเขาด้วยนะว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสายไหน หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ ทีนี้เราจะดูได้ไงเราก็ไปดูตามหลักข้างทางนะมันจะมีหลักบอกอยู่ มันจะมีเสาหลักบอกอยู่แล้วมันจะมีเขียนบอกอยู่ว่า ทางสายไหน กิโลเมตรที่เท่าไหร่เราก็นั่นแหละเราก็ไปเอาข้อมูลในตรงหลักอะหลักข้างทางน่ะ ที่เขามีติดบอกอยู่อะไปแจ้งตำรวจว่าเราอยู่จุดไหนเวลาโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินหรือโทรแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหนเขาจะได้มาหาเราถูกเนาะ ไม่ใช่เราไม่รู้เลยว่า เราอยู่ตรงไหนแต่โทรแจ้งเขาไปเขาถามว่าขณะนี้คุณอยู่ที่ไหน บอกเขาไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้การช่วยเหลือชักช้าเนาะ นะไปดูกันต่อเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดในถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุในเมืองในถนนในเมือง ในซอยในถนนอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ ถนนอะไรอะไรเงี้ยเกิดเราเนี่ยขับรถอยู่ถนนอะไร แล้วก็ มันอยู่ตรงโซนไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถบอกตำรวจได้เนาะ โอเคค่ะไปดู ข้อต่อไปเลย อธิบายซะยาวเลย กินเวลาเนี่ย <laughs> ไปดูคำถามเนาะ คำถามก็ถามว่า Woran kann gelbes Blinklicht auf einem Fahrzeug warnen คำถามนี้เขาบอกว่า กับสิ่งไหนที่มันมีไฟเหลืองเตือนบนรถ นะคะกับเหตุไหนนะกับเหตุไหนที่มันมีไฟเหลือง เตือนบนรถคันนั้นอะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถบรรทุกหรือว่าอะไรก็ช่างที่เขามีไฟเหลืองติดอยู่อะ บนรถเขาน่ะ มันบอกเหตุถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูกันไปดูคำตอบนะคะ A. Vor Gefahren an einer Arbeits- oder Unfallstelle. Die Antwort A ist richtig. ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า แจ้งเตือน ก่อนจุดอันตรายตรงที่มีคนทำงานน่ะ เหมือนกับเขาทำงานซ่อมถนน หรือว่าทำงานอะไรเกี่ยวกับถนนน่ะ หรือว่าเขาจะต่อเติมสร้างบ้านอะไรเขาก็มีจุดเตือนอันตรายนะ เวลาคนที่เขาจะต่อเติมสร้างบ้านอะไรเงี้ย ต่อเติมบ้านเขา มันจะมีแบบเขาจะมีป้ายตรงถนนด้วยเนาะ แล้วก็ Unfallstelle เนี่ย แล้วก็ตรงจุดอุบัติเหตุตรงจุดเกิดตรงจุดอุบัติเหตุนะ เขาก็จะมีไฟไฟกระพริบเหลืองๆเนี่ยเนาะแจ้งเตือน ถ้าเราเห็นเราก็ต้องระวัง เราก็ต้องแบบว่า ลดความเร็วลงนิดหน่อยเนาะ ถ้ามันมีตรงที่ไฟเหลืองๆเนี่ยเนาะ B. Vor einem langsam fahrenden Großraumtransport. Die Antwort B ist richtig. ข้อ B ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าการแจ้งเตือน บนรถบรรทุกอะตรงรถบรรทุกที่แบบว่ารถบรรทุกที่ขนาดใหญ่อะที่เขาจะขับช้าน่ะ เนาะเพราะว่ารถบรรทุกที่มันบรรทุกขนาดใหญ่อะ ขนาด กว้างหรือว่าขนาดใหญ่เขาจะต้องขับช้ากว่าปกติเนาะเขาจะต้องติดไฟสีเหลืองไฟกระพริบสีเหลืองด้วย เนาะ โอเค เราบนท้องถนนเวลาเราขับรถเราก็จะเห็นเนาะเวลาถ้าเราเห็นแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ย เนาะมันต้องมีไฟกระพริบเหลืองๆอะสีเหลืองๆเนาะ เอาไปดูต่อเลยค่ะ C ข้อ C นะคะ C Vor einem Fahrzeug mit ungewöhnlicher Breite. Die Antwort C ist richtig. ข้อ C ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า แจ้งเตือนที่ว่า รถคันนี้น่ะ มันกว้างกว่าปกติเนาะถ้าเวลารถกว้างกว่าธรรมดากว้างกว่าปกติน่ะหรือว่ารถบรรทุกที่มันกว้างกว่าปกติเขาก็จะมีไฟเหลืองไฟเตือนเหลืองๆนะ โอเคนะคะเคลียร์เนาะข้อนี้ไปดูกันต่อค่ะ คำถามข้อนี้นะคะเขาถามว่า Was müssen Sie beachten, bevor Sie in einen Tunnel einfahren? นะคะคำถามคือเขาถามว่า คุณจะต้องระวังอะไร ก่อนที่คุณจะขับรถเข้าไปในอุโมงค์นะคะ คุณจะต้องแบบว่าพิจารณาถึงข้อใดหรือว่าระวังเกี่ยวกับอะไรก่อนที่คุณจะขับรถเข้าไปในอุโมงค์นะ ไปดูคำตอบค่ะ A Nebelscheinwerfer einschalten. Die Antwort A ist falsch. คำตอบข้อ A เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เขาบอกว่าเปิดไฟตัดหมอกหน้า เปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอกหน้านะอันนี้คือเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ B Auch am Tage in gut beleuchteten Tunnel mit Abblendlicht fahren. Die Antwort B ist richtig. คำตอบข้อ B ก็ถูกต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าขับกลางวันเนี่ย ขับในอุโมงค์กลางวันเนี่ยก็เปิดไฟหน้าที่มันมีไฟหรี่ด้วยอะที่มันมีแบบเป็นไฟปกติไฟนี้เป็นก็เป็นเหมือนมันเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนาะก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องเปิดอยู่ดีเพื่อว่า beleuchten เนี่ย beleuchten นี่คือความสว่างนะคะ เพื่อให้มันสว่างเนาะเนาะแล้วก็ tunnel tunnel นี่คืออุโมงค์เนาะ Abblendlicht นี่คือไฟรถที่แบบว่าเราใช้เวลาขับขี่เหมือนมันเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วไฟเนี่ยเนาะไปต่อค่ะ C Sonnenbrille abnehmen. Die Antwort C ist richtig. คำตอบข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต้องถอดแว่นกันแดดนะคะ เวลาเราขับรถไปในอุโมงค์นะ ไฟมันก็จะสลัวสลัวเนาะทีนี้เราก็ไม่ต้องใส่แว่นกันแดดก็ให้ถอดออก เพราะว่ามันจะทำให้การมองเห็นเราเห็นได้ชัดขึ้นเนาะโอเคค่ะ โอเค ไปต่อ อันนี้มันครบ3ข้อแล้วนี่ <laughs> ทำคลิปละ3ข้อเนาะทำต่อไปทำต่อไปแล้วมันก็จะยาว <laughs> โอเคทำคลิปละ3ข้อ เนาะ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของนันด้วยนะคะ ชื่อช่อง YouTube เนี่ย ข้างตามข้างบนนี่ค่ะ Nan Nanthana เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่มีบัญชี YouTube ก็เข้าไปดูได้นะคะ เข้าไปตรง YouTube แล้วก็เข้าไปตรงเครื่องหมาย search น่ะ ตรงที่มันเป็นตรง search น่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเนี่ย พิมพ์ตามนี้เลยค่ะเนี่ย พิมพ์ชื่อนันเนี่ย เนี่ยตามนี้เลย NAN แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ NANTHANA เป็นภาษาอังกฤษเนาะ พิมพ์เข้าไปเลย ถ้าเห็นแบบเนี้ย ถ้าเห็นรูปแบบเนี้ย โลโก้แบบเนี้ย ก็ นั่นแหละช่องของนันเลย แล้วเข้าไปเลือกดูเลยว่าคุณจะดูวิดีโอไหน วิดีโอไหนก็เลือกดูได้เนาะ แล้วก็ ถ้ากดติดตามด้วยก็ นันก็จะยิ่งขอขอบพระคุณอย่างสูงเลย <laughs> เนาะ กดติดตามแล้วเราจะได้เห็นไง เห็นคลิปใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะ เวลาเราติดตามใครสักคนอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาเขาอัปเดตคลิปเราก็จะได้เห็นคลิปมาอัปโหลดคลิปลงวิดีโอทุกวันเนี้ย เราก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆในทันเวลาเนาะ เนี่ย อันนี้ วิดีโอเนี้ยเริ่มใช้โลโก้ใหม่แล้วเนาะ โลโก้อันนี้นะคะ คือเราเปลี่ยนโลโก้ใหม่เนาะ เปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนแค่เครื่องหมายตรงเนี้ย เครื่องหมาย โลโก้ YouTube ตรงเนี้ย แล้วก็โลโก้ Facebook เปลี่ยนแค่ตรง2อันเนี่ยนะ แล้วก็ใส่ ตรงนี้เพิ่ม Übung Deutsch Thailändisch Übersetzen ก็คือแบบว่าฝึกแปลภาษาเยอรมันไทยนะคะ ใส่เพิ่มให้เขารู้ไงบางทีแบบว่า คนก็อาจจะคิดว่าเรา เป็นครูสอนขับรถหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเขาจะได้รู้วัตถุประสงค์ของเราที่เราทำคลิปนี้เนาะ <laughs> โอเคนะคะ ไม่พูดยาว ฝากติดตามคลิปของนันในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ รับดูรับชมวิดีโอของนันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ